เจอคนเดียวคือเจอมาเต็มๆประมาณ2-3 ปีได้พี่ ก็ตอนนั้นอะอายุประมาณ14-15ซึ่งหนูขอบอกก่อนว่าหนูอะย้ายไปอยู่บ้านก็คืออยู่บนเขาใหญ่แล้วอีบ้านหลังเนี้ยต้องบอก location มันก่อนนิดนึงคือแม่งเป็นบ้านที่โคตรของความน่ากลัวมันไม่ใช่บ้านหนูพี่คือเหมือนแบบเหมือนเราไปอาศัยเขาอยู่อะอะฮะก็จะเป็นบ้านแยกข้างนอกใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นเหมือนมุ้งลวดรอบบ้านและอีหลังห้องนอนหนูเนี่ยแม่งเป็นบ้านร้างคือเปิดหน้าต่างไปคือเจอบ้านร้างเลยพี่
อ่า
คือเรากลัวบ้านหลังนี้มากแต่ว่าด้วยความที่เราต้องอยู่เราก็เลยเหมือนแบบอ่ะเราก็ต้องอยู่แล้วเนาะเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าหนูอ่ะชอบไปเล่นอีบ้านร้างหลังนั้นมากพี่ก็คือจะชอบไปเล่นกับพี่เราก็จะแบบตามภาษาเด็กอ่ะไปเล่นรองเท้าส้นสูงไปเดินแบบอะไรกันเนี่ยแล้วทีนี้มันก็มีอยู่อันนึงที่เราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยแม่งบ้านใครวะอยากรู้ว่ะแล้วคือประตูบ้านมันก็ไม่ได้ปิดไงพี่
อืม อืม
เราก็แบบส่องเข้าไปดูอ่ะมันก็จะแบบมีรูปเป็นเหมือนรูปผู้ชายที่แบบวัยประมาณแบบ60-70อะแขวนอยู่คือบ้านมันไม่ได้ทึบมากอะประตูมันพังแล้วก็มีมุ้งลวดเนาะแล้วก็มองเข้าไปแล้วเราก็เห็นใช่เราก็เห็นหน้าตาเขาอยู่นะแต่เหมือนแบบเราไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าเหมือนแบบคือรอบบ้าน
โล่ง
อะฮะเราก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าพ่อก็จะบอกว่าแบบมันมีงูนะอะไรเงี้ยเราก็กลัวเราก็รู้แล้วว่าอ่ะโอเคบ้านหลังนี้ก็คงเป็นบ้านของคุณลุงคนนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าลุงคนนี้เป็นใครหลังจากนั้นมาเนี่ยก็กลับมานอนคืนแรกหนูแม่งฝันเว้ยหนูฝันว่าหนูอะเดินไปบ้านหลังนึงแล้วทีเนี้ยคือหนูก็จะมีหมาอยู่ที่บ้านชื่อถั่วต้มก็คือในฝันอะหนูก็แบบพาเหมือนพาถั่วต้มไปเดินเล่นนะพี่แล้วแบบมันก็อยู่ดีๆมันก็เดินเข้าบ้านหลังนึงเข้าไปปกติแล้วบ้านเราก็จะมีศาลพระภูมิถูกไหมแต่บ้านหลังนั้นอะมันไม่มีศาลพระภูมิแล้วหนูก็แบบเหมือนแบบเฮ้ยทำไมเข้าไปบ้าน
ๆอ่ะ
ต้มออกมาหนูก็ไล่มันออกมามันก็ไม่ยอมออกมาแล้วทีเนี้ยก็มีลุงคนนึงเว้ยพี่แล้วลุงคนนั้นอะแม่งหน้าเหมือนในรูปที่แบบหนูเห็นอยู่ในบ้านหลังนั้นเลยเว้ยพี่แต่แบบในฝันอะหนูก็จำไม่ได้เพราะเราฝันอยู่หนูก็แค่คลับคล้ายคลับคาว่าเฮ้ยทำไมหน้าคุ้นๆแต่เราก็แบบไม่ได้ถามอะไรลุงเขาอะคือเดินถือมีดออกมาพี่แล้วก็ถามหนูว่า
โอ้